แอดมินหนูไปไหนเนี่ย แอดมินหนูยังอยู่ไหมใครเนาะนั่นสิใครเนาะ
ไม่เห็นมีจิ้งจก ไม่เห็นมีจิ้งจกเลย ไม่ ตายยัดเหรอ
ร้อนอะ สีขาวซะด้วย อะไร เฮ้ย อะไรสีขาว
อะไรอ่ะ ตุ๊กแกเหรอ
ขาวดำอะไรสีขาว
เต่าน้ำเหรอ นั่นเต่าน้ำเหรอ ว้า
สวัสดีค่ะพี่เลเวล64อ๋อ พี่บอย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่งดีๆหน่อย
จิ้งเหลน
ดีดีแล้วนี่
เต่าเหรอ สวยจังเลยเหรอ
ไม่ดีตรงไหน
งูยักษ์ แต่ มันเป็นหนามอันใหญ่คนอ่ะ งูเหรอ
เฮ้ยอ่านไม่ทัน thank you น่าจะหมายถึงผิวมั้งเออ น่าจะหมายถึงผิวแหละ
อะไรกันไม่รู้
ดื้อแท้เนาะ เออหนูนั่งไม่ดีตรงไหน
ขอดูเฮ้ยงูอะไรกันไม่รู้งูน้ำเหรอ
ดื้อจริง
งูน้ำเหรอ เฮ้ย ใหญ่ ฮะ
ครั้งแรกที่ใช้ใหม่แพนทีนทรีทเมนต์ผสานโมเลกุลโปรวิตามิน
งูน้ำเหรอ
ๆเชื่อป่ะมีพวกแอบเมียเล่นพี่แล้วหนึ่งใช่ไหม
นับล้านช่วยพันธะ คืนชีพผมเสียนาน
พี่แล้วหนึ่ง
3 ปี ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แพนทีน
งูน้ำนี่
อะไรอะไรลึกลับ
ไอ้
7 Up ให้ค็อกเทลเชียวกำลังดี
ตัวนั้น ไข่เหรอ หัวเห่าเหรอ
ก็พี่เขาแล้วหนึ่งนี่ ขอบคุณค่ะ
นักฆ่ายักษ์เนาะ หัวเห่า หัวนักฆ่ายักษ์นี่ ที่ฉันมันเช้า ที่ฉันมันเช้า
เช่นปิดประตูให้แม่ดีๆหน่อยได้ไหม เฮ้สวัสดีครับ แจกบ้างเถอะ โอ้ยมันไม่ค่อยอ่ะ พี่ช็อกโกแลตไทย ส่งอันอื่นบ้างเถอะ
มาน้ำ
อาบแล้วดิ ให้เนจอนสวัสดีครับ พี่นาใสสวัสดีครับ ป๊าป๊าสวัสดีครับ
มาน้ำ น้ำอยู่ดิ
ใครว่าหนูไม่อาบน้ำยืนเต้นหน่อยครับคนสวย1,000 1,000 1K เดี๋ยวเต้นให้
เจ้ามาน้ำ
เอาขาลง นี่บินเลย ฮะ บินเหรอ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า no no
ไม่ใช่
เฮ้ย ตัวเอ็มมาเลย2K ค่ะ
แม่
พี่จอนสวัสดีครับ no no
แม่ครับ
ไม่
คุณนั่นน่ะ
ไม่รู้
คุณมาน้ำ
หมา
หมา
อ๋อโอเค หมาน้ำ
หมาน้ำเนาะที่จับได้นะ
ใช่
หมาน้ำน่ะ หมาน้ำน่ะ
ใช่ ไปนั่งเล่นดีๆไป
ที่จับได้นะหมาน้ำน่ะ
<laughs> ใช่ มันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ
หมาน้ำ
โอเคหมาน้ำ
แต่ที่จับได้น่ะ
<laughs> อะไรนะ
สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
บานา ไม่ใช่ละ
เร็ว แก้เหงาผมขอลา
ไอเด็กดีวันดีค่ะ
ทีขอทีขอทีได้เปล่าขอทีขอทีได้เปล่า
ไม่มีใครดื้อเท่าหนูแล้วจังหวะเนี้ยพูดจริง
ขอทีได้เปล่าผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อปอมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแตมเลี้ยงนกแต่ชื่อแบมแบม ไม่เฟรนความเนียนเจซี่
ไม่สวย
แม่เฟรนไปกับผมทุกที่
ไม่สวย
แม่เฟรนนะชื่อมิกซี่
ไม่สวย
แม่เฟรนชอบไปปาร์ตี้
ไม่สวย
<laughs> ไม่มีใครดื้อเท่าหนูแล้วแหละจังหวะเนี้ย เดี๋ยวมานะ ต่อ
ปากกาเป็น
ต่อให้พี่ว่าเป็นก่อนเอาละ
ปากกาเป็นบิน
พี่ป๊อป ไปอาบน้ำเลย สิ่งไว้ก็ได้โนพี่แสนสวัสดีครับ
นั่นคือ ปากกาเป็นอะไรน่ะ
ปลากระเบน ปลากระเบนลาหู
กาเป็นน้าหูเนาะ
ลาหู
น้าหู
ลา
นา
ลา
นา
ลา
นา
<laughs>
นาหู
โอเคเก่งมาก
ทำไมเค็ม ปากกาเป็นนาหู
โอเค
ทำไมปากกาเป็นนาหูมัน หมุนได้น่ะ
ใช่มันหมุนได้ไปไปนั่งดูดี
ทำไมถึงหมุนได้ ปากกาเป็น นาหู
ๆไม่ เห็นไหมว่าแม่ทำงานอยู่
ทำไม ถึงเป็นนมกลมแบบนี้ล่ะ
ใช่มันเป็นวงกลมได้ ไปนั่งดีๆไป